กินไรดีปลาดุกย่างค่ะ เรามาล้างปลาดุกกันค่ะ จากที่เราล้างเมือกออกไปแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดคีบเนี่ย ตัดไปแล้วนะคะ ตัดคีบ ตัดออกให้หมด ตัดหนวด แล้วก็ล้วงเอามันออกนะคะ ล้วงเอามันออกตรงเนี้ย จะมีมันอยู่ เห็นไหม เอาออกให้หมดเลย ล้างค่ะ เราก็จะมาบั้งกันนะคะ เราก็ทำได้หลายเมนูเนาะ เราจะย่าง หรือว่าจะมาทอดทำแกง ผัดเผ็ดพริกแกง อะไรได้หมด แต่วันนี้ เราจะมาทำการย่างค่ะ แต่เนี่ยกลิ่นคาวมันก็ยังอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมีวิธี ทำให้กลิ่นคาวมันออกไป ด้วยการนี้เลยค่ะ แป้งมัน ไม่มีก็ใช้แป้งข้าวโพดนี่แหละ อันนี้เราจะกดก่อน เกลือค่ะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ จะล้างล้างล้าง แล้วแช่ไว้เนาะ ล้างเข้าไปด้านในด้านนอก แล้วก็จะแช่ไว้นะคะ ดมดูไม่มีกลิ่นคาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสะเด็ดให้แห้ง ซับให้แห้ง นี่เลยค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ขิงกระเทียมพริกไทย แล้วก็ขมิ้นค่ะ เราจะมาทำสมุนไพรย่างปลาดุกย่างกันนะคะ เครื่องปรุงของเราค่ะ กระเทียมขิงใบมะกรูดตะไคร้พริกไทยดำ ขมิ้นข่าแล้วเดี๋ยวเราจะซอยนะคะแล้วเรามาตำ ค่ะ ไม่ต้องละเอียดนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็จะไปโขลกอีก ขิง กระเทียม ขมิ้น ขมิ้นถ้าไม่มีนะคะใช้ขมิ้นผงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาก้านเนี่ยมาทุบกับใบมะกรูดฉีกๆอันนี้เราไม่ต้องซอยเดี๋ยวเราจะยัดไปในท้องปลาค่ะ ปลาของเราล้างเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวจะมาทำการ ตำเครื่องแล้วก็หมักกันนะคะ ใส่เลยค่ะทุกอย่างรวบเลย <laughs> ลงไปตำเลยค่ะ ใบมะกรูดด้วยไม่ต้องละเอียด พอหยาบหยาบ พริกไทย พริกไทยเม็ดไม่มีก็ใช้พริกไทยผงได้นะคะ แหลกละเล่านี้ก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะพริกแกงของเรา ก็จะตักมาเลยจ้าใส่กับปลา เยอะไปหน่อยนะ ตัวเดียวเล็กๆเก็บไว้กัน ตัวเล็กนิดเดียว อ่ะประมาณนี้ เสร็จ อันนี้ที่เราทำไว้นะคะไม่ต้องเอาไว้ยัดท้องนะคะเครื่องปรุงของเราก็มี น้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว รสดีนิดนึง เกลือสักหน่อยนึง เป็นปลาเล่มปลาเล่ม ค่ะแล้วเราก็จะคลุกเคล้านะ เราไม่กินน้ำมันหอยแล้วนะคะเลยไม่ใส่น้ำมันหอยแล้ว คลุกเคล้านี่ก็คลุกไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะเอา เครื่องบางส่วน โอ้ลืมใส่เนาะยัดเข้าไปเลยค่ะในท้อง ที่เหลือเราก็จะทาคลุกเคล้านะคะ ใบมะกรูด ยัดเข้าไป คลุกเคล้าคลุกเคล้า ข่าตะไคร้ ขมิ้น ขิงกระเทียม พริกไทยดำ ค่ะตำตำตำให้ละเอียด ถ้าสมมติว่า เราอยากได้เหลืองๆเนาะขมิ้นนี่ไม่ค่อยเหลืองเราใส่ผงขมิ้นได้ค่ะหรือถ้าไม่มีขมิ้นสดเราก็ใช้ขมิ้นผง กระเทียมก็ใช้กระเทียม ผงก็ได้นะคะ สมุนไพรพวกนี้มันช่วยดับกลิ่นค่ะ แล้วก็หอมมากเลยใบมะกรูด ตะไคร้ เสร็จแล้วเราก็จะแลบ หมักไว้นะคะ เพื่อเอาไปย่างค่ะปลาดุกย่าง กินกับส้มตำข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มอะไรแล้วแต่เลยค่ะ
พอหมักได้ที่นะคะ
ก็
ก็เอามาอบในเตาอบค่ะ
<laughs> และปิดค่ะ
เราอบลมร้อนก่อนนะคะประมาณ20นาทีแล้วก็ย่างเปลี่ยนมาเป็นแล้วมาเปลี่ยนมาเป็นไฟบนนะคะย่างอีกประมาณ20ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะกลับด้านดู ก็จะออกมาเป็นปลาดุกย่างสวยงามค่ะกรอบมากอร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่สุกนะคะเราก็สามารถเพิ่มเวลาเพิ่มได้ค่ะ กินกับน้ำจิ้ม ก็อร่อยมากเลยค่ะหรือกินเปล่าๆก็ อร่อยสุดยอด <laughs> มื้อเย็นวันนี้ เรียบร้อยค่ะปลาดุกย่าง